สำหรับตัวของ Beryl เองนะครับมี Analyst Meeting เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับแล้วก็เราก็เขียน paper comment นะครับในส่วนของตัวภาพนะครับต่อจากนี้ไปซึ่งจะเห็นว่าตัวของ Backlog เนี่ย มีการชะลอตัวนิดนึงนะครับจะเห็นว่า Backlog ในไตรมาสสองเนี่ยลดลงมา เล็กน้อยนะครับหลักๆมาจากตัวของธุรกิจที่เขาไปซื้อมาเมื่อปีที่แล้วนะครับก็คือตัวของ เอ็กซ์ เท็น นะครับซึ่งตัวของ เอ็กซ์ เท็น เนี่ย ปรับตัวลงไปค่อนข้างเยอะเกือบครึ่งหนึ่งนะครับเช่นเดียวกันกับตัวของ Pipeline ด้วยแต่ว่าถ้าดูของ Pipeline เนี่ยในฝั่งของตัว Baycom เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับเห็นว่าโปรเจกต์ในอนาคตที่เขาจะเข้าไป participate เข้าไป bid เนี่ยสำหรับตัวของเอ่อ Baycom เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วก็หวังว่าถ้ามันชนะสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็จะเข้ามาเป็น backlog ได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ย กล่าวโดยสรุปจะเห็นว่าตัวของ backlog ในระยะสั้นอาจจะดูชะลอตัวนะครับไตรมาสสามไตรมาสสี่อาจจะเห็นการเติบโตที่ได้แค่ทรงๆนะครับหรือบวกจากไตรมาสสองเล็กน้อยเท่านั้นแต่ว่าถ้าดูในเชิงของ long term ถ้า pipeline มัน transfer มาเป็น backlog เมื่อไหร่ตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับตัวของแนวโน้มเรื่องของกำไร Beryl ในอนาคตได้นะครับ ทีนี้ถ้ามาดูในสไลด์ถัดมานะครับก็จะเห็นว่าตัวของภาพนะครับ Beryl เนี่ยเป็นบริษัทหนึ่งนะครับที่อยู่ในตลาดในเรื่องของกลุ่มเทคโนโลยีนะครับแล้วเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะเชี่ยวชาญในด้านของการทำ Digital Transformation ในเรื่องของการ consult แล้วก็ตัวของพัฒนาตัวของเทคโนโลยีต่างๆนะครับซึ่ง ตัวของบริษัทเนี่ยค่อนข้างมี connection ที่ดีนะครับแล้วก็มีความใกล้ชิดกับทางของฝ่ายรัฐบาลนะครับซึ่งตัวของ ฝั่งรัฐบาลเนี่ยชุดใหม่นะครับก็จะเห็นว่ามีแนวทางนะครับในการพัฒนาตัวของเรื่องคำว่า Digital Transformation เนี่ยเข้ามามากขึ้นนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยก็จะเห็นว่าณตอนนี้เนี่ย จะออกแบ่งออกเป็นประมาณสี่เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของตัว Smart ไอ ดี นะครับก็คือบัตรประชาชนที่สามารถจะลิงก์ข้อมูล Data ต่างๆเนี่ยให้กับตัวของภาพรวมตลาดได้มากขึ้นนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องมีถ่ายสำเนาบัตรหรืออะไรต่างๆก็จะพยายาม eliminate ตรงนี้ซึ่งตรงนี้เป็นพัฒนาส่วนแรกนะครับส่วนที่สองคือเรื่อง Digital Wallet ก็อย่างที่เราทราบกัน หนึ่งหมื่น บาท Digital นะครับ ตรงนี้ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่กลุ่ม tech เนี่ยอาจจะเข้ามามีส่วนร่วมได้นะครับข้อที่สามคือเรื่อง Cyber Security นะครับ Cyber Crime ก็ การป้องกันเรื่องของข้อมูลก็เป็นสิ่งที่สำคัญของทางรัฐบาลนะครับแล้วก็ในด้านของตัวเทคโนโลยีต่างๆอื่นๆนะครับก็เป็นแผนการพัฒนาตัวของส่วนนี้เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้ามาดูในภาพถัดมานะครับจะเห็นว่าตัวของ Beryl เองเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของโปรเจกต์ที่ทำร่วมกับฝ่ายของภาครัฐนะครับหรือว่าตัวรัฐวิสาหกิจอยู่บ้างนะครับเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่องของทางธนาคารธกส หรือว่าตัวของภาคอื่นๆนะครับก็จะมีการเข้าไปช่วยในส่วนของตัวหน่วยงานภาครัฐมาบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย connection ผมคิดว่าน่าจะเอ่อ ไม่ย่อหย่อนไปกว่ากลุ่ม tech บริษัทอื่นในตลาดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะทำให้ตัว Beryl เนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าไป participate ในโปรเจกต์ที่สำคัญที่สุดณตอนนี้ก็คือเรื่องของตัว Digital Wallet นะครับตัวของ Digital Wallet ณตอนนี้ถือว่าเป็นเอ่อ Talk of the Town ถูกไหมครับแล้วก็มีภาพที่ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นนะครับที่จะ develop ให้ทันภายในต้นปีหน้านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ Beryl เขาก็มีคอมเมนต์นะครับกับประเด็นนี้ออกมาว่าเขาก็มีโอกาสที่จะเข้าไปช่วยนะครับหรือว่าเข้าไปรับงานในส่วนของเอ่อ อาจจะมีความเกี่ยวข้องที่อาจจะไม่ได้งานทั้งโปรเจกต์นะครับอาจจะแบ่งย่อยอาจจะเป็นในเรื่องของ mobile app อาจจะเป็นเรื่องของ Smart Audit หรือว่าในเรื่องของตัว Cloud Cyber Security ต่างๆอาจจะเข้าไป tap สักส่วนใดส่วนหนึ่งซึ่งผมคิดว่าโปรเจกต์นี้ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นผ่านการ develop app หรือว่าตัวของ Tech จริงๆเนี่ยมันจะมีมูลค่าค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าเราก็น่าจะทราบดีว่าตัวของรัฐบาลเนี่ย ชุดใหม่มีความตั้งใจอยากจะให้ตัวของ Digital Wallet เนี่ยเป็น Payment Gateway หรือว่าตัว Payment Platform ที่เข้ามาทดแทนหรือว่าเป็น option อื่นๆเข้ามาแทนกัน ระบบ Payment ปกติที่เราจ่ายผ่าน คิว อาร์ Code เป๋าตัง credit card ต่างๆเนี่ยก็ ตัวนี้ก็จะเป็น Payment ใหม่ที่มีโอกาสที่จะลุ้นว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนในอนาคตด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถ้า story เนี้ยมันจะเป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้เป็นแรงสนับสนุนสำหรับตัว Beryl ในอนาคตได้นะครับซึ่งเราต้องมองว่าตรงนี้ก็น่าสนใจถ้าเกิดว่า ความคืบหน้าหรือว่าความชัดเจนของทางรัฐบาลมากขึ้นนะครับ ประเด็นถัดมานะครับก็ในสไลด์ถัดไปเนี่ยเรามีพูดถึงเรื่องของตัวแนวโน้มในต่างประเทศนะครับจะเห็นว่าตอนนี้ ตัวของบริษัทเนี่ยมีการ ขยายนะครับไป ในสู่ต่างประเทศมากขึ้นนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยฝั่งของตัว Beryl เองเนี่ยก็มีตลาดที่ฝั่งของเวียดนามนะครับแล้วก็ตัวของ ออสเตรเลียแล้วก็ตัวนิวซีแลนด์นะครับคือสามประเทศหรือถ้าโฟกัสที่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยถ้าดูภาพด้านขวาเนี่ยจะเห็นว่าตัวตลาดออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เนี่ยเป็นตลาดที่มีสำหรับเรื่องของ market size หรือ tech เนี่ยใหญ่มากนะครับใหญ่กว่าไทยประมาณสิบสี่เท่านะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเขาไป tap ได้สักนิดนึงเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวของตลาดเนี่ยใหญ่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของภาพเนี่ยก็ต้องลุ้นนะครับสำหรับตัวของกลุ่ม tech ไม่ใช่แค่ Beryl เองเดียว Bluebik หรือว่าบริษัทอื่นๆด้วยเนี่ยในเรื่องของการรับงานในฝั่งต่างประเทศเนี่ยก็จะเป็น growth driver ใน step ถัดไปนะครับเพราะตอนนี้ในไทยเขาก็โตขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของเอ่อตอนนี้นะครับนะตอนนี้เนี่ย Beryl ก็ได้งานในส่วนตัวออสเตรเลียมาหนึ่งงานนะครับก็มูลค่าเนี่ยประมาณยังไม่ถึงหลักร้อยนะครับซึ่งตัวของแนวโน้มนะครับก็เชื่อว่า ในอนาคตนะครับจะได้งานที่ใหญ่ขึ้นอย่างน้อยงานหนึ่งภายในปีนี้นะครับแล้วก็อีกสักสองงานภายในต้นปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเติบโตในอนาคตก็ต้องไปโฟกัสในภาคต่างประเทศด้วยนะครับไม่ใช่แค่ในประเทศอย่างเดียวนะครับ ทีนี้กล่าวโดยสรุปนะครับสำหรับภาพรวมนะครับ Value อีกครั้งหนึ่งก็คือว่าคงต้องไปลุ้นในส่วนของตัวภาพด้านการเติบโตของต่างประเทศนะครับแล้วก็ story บนเรื่องของ Digital Wallet นะครับเพราะว่าถ้า Digital Wallet เข้ามาสนับสนุนการเติบโตตรงนี้ก็จะทำให้ Value เนี่ยยังคงมี growth ที่น่าสนใจนะครับ ถ้าทุกท่านติดตามนะครับเราเคยแนะนำว่าตัวของ Bluebik เนี่ยกับ Value เนี่ยไปในทิศทางเดียวกันนะครับราคาหุ้น Bluebik เนี่ยปรับตัวลงมาปรับตัวขึ้นไปก่อนหน้านี้ค่อนข้างสูงแล้วเราให้แนะนำให้ switch ใช่ไหมครับให้ switch จาก Bluebik มาเป็น Value นะครับก็จะเห็นว่า ตอนนี้ Bluebik เนี่ยเริ่มปรับตัวลงมาบ้างละนะครับในขณะที่ Value เนี่ยก็ขึ้นมาได้ระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับตัวของ Bluebik ถ้าใครยังชอบนะครับผมคิดว่าในกรอบหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจอาจจะ switch Value ที่ปรับตัวขึ้นมาบ้างแล้วนะครับไปที่ตัวของ Bluebik อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวในขณะที่ตัว Value เนี่ยจะมี story ที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการเติบโตไปกับตัวของ Digital Wallet ถ้าเขาได้งานหรือมีความคืบหน้าในประเด็นนี้มากขึ้นผมคิดว่าน่าจะเป็นส่งผลบวกกับตัวของราคาหุ้นได้นะครับแล้วก็ยังคงชอบในส่วนของตัวกลุ่มเทคอยู่รวมไปถึงตัว Value ที่มีราคาเป้าหมายนะครับห้าสิบห้าบาทยังคงแนะนำซื้อนะครับ